สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้อง Channel วันนี้ก็มาเจอกับตัวละครประจำเดือนนี้ น้อนซาโฮที่ ผิดปกติจัง ไม่อวยเลย ไม่อวยเราเลย ฮัลโหล ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไหมก็ sorry ด้วย พอดีเปิดพัดลมจอหน้าอยู่ร้อนชิบหายเลย เมนปิ้ง ตัวละครประจำเดือนรีวิวอีเวนต์ไม่ได้รีวิวนะ ขอโทษจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นตัวที่ <gasps> น่ากลัวพอสมควร น้องก็น่ารักนะ จ้อง จ้องมองหน้าน้อง ก็ต้องขอขอบคุณเกมมากที่ไม่ให้เอา ไม่ให้อีฉันเจอตัว อีโว ดีใจมากเลย ช่างกล้า เบิร์นไหม เบิร์น สวย จุดที่น่ารำคาญของน้องเลยคือดวงไฟ รำคาญมาก พูดตรงๆ จิ้ม ก็ น้องจะสู้ไหม น้องสู้ ว้าว เธอกล้ามาก เอ้า <laughs> เหี้ย ซาโฮ เอาละ ก็ยังไม่จบ ก็ รีวิวอีเวนต์เลยแล้วกัน อะ รีวิวย้อนหลัง ตัวละครซาโฮ ความสามารถ เอาเป็น ติดดาวที่เจอเมื่อกี้คือติดดาว ไม่เข้าใจ น้องความสามารถอะไรอะ เราไม่ได้อ่านมาน่ะ เอาล่ะ ผมไม่บอกเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะว่าผมอ่านไม่ออก ผมจำรีวิวได้ว่า เมื่อเรา เอ้ย เมื่อเราหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เมื่อเราหรือฝ่ายตรงข้ามตก หรือก่อสร้างแลนด์มาร์ค จะก่อสร้างดวงไฟทุกแลนด์มาร์คทั่ว map ไม่สนว่าเป็นของเราหรือของฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ดวงไฟโอกาส จุดๆๆเปอร์เซ็นต์ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ไม่ทอยอ่ะ แล้วก็เมื่อเราตกพื้นที่ไฟจะมีโอกาส จุดๆๆเปอร์เซ็นต์ที่จะเรียกฝ่ายตรงข้ามมายังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรา หากพื้นที่นั้นมีดวงไฟอยู่ จะให้บัฟมะนาวเน่า บัฟมะนาวเน่าก็คูณสองจนถึงคูณสิบหก ตามนั้น และอย่างที่บอกมันขึ้นทั้งพื้นที่เรา และพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ทำให้เมื่อกี้ซาโฮลงพื้นที่ของผม น้องก็เลยตายเพราะมันไม่ติดไงล่ะ ถึงจะเป็นตัวติดดาวแต่ก็อย่ามันหน้ามากเกินไปมันไม่ดี อย่างน้อยขอตัวธรรมดาก็พอละ เอาไว้อีโววันหลังขี้เกียจ มีแปดใบไม่น่าพอ อุ้ยเลนน่า เยี่ยม <coughs> เอาล่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ไว้เดี๋ยววันหลังถ้าเจอซาโฮที่อีโวจะมาอัดทันที ถ้าเจอตัวธรรมดาก็จะพักไว้ หรือถ้าเจอตัวที่ติดดาวก็จะ แล้วแต่ถ้าตัวติดดาวจี้ดีก็จะมาอัดว่าเจอตัวติดดาว ก็ไว้พบกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย